สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้ตรีก็อยู่ที่ทางไปอำเภอแก้งคร้อนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ อยู่ระหว่างทางระหว่างชัยภูมิกับแก้งคร้อนะคะ ทุกคน ก็บรรยากาศนำตามถนนหนทางกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นท้องฟ้าแจ่มใส สีฟ้าสดใสกับอากาศดีๆนะคะ โอ้ แถวนี้ธรรมชาติสุดๆนะคะ ทุกคน นั่งรถไปด้วย ชมวิวไปด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ อุ้ย หาได้ยากนะคะ ทุกคน กับท้องทุ่งนา ท้องฟ้า แสงแดดสีทองอ่อนๆนะคะ บวกกับท้องฟ้าสีฟ้าสดใสนะคะ ทุกคน อุ้ย ไม่มีเมฆเลยนะคะ ไม่มีเมฆ ไม่มีหมอกเลยนะคะ อุ้ย ท้องฟ้าวันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงระยะหน้าฝนนะคะ หน้าฝนก็ไม่ใช่นะคะ โทษทีค่ะ ก็ปลายฝนต้นหนาวก็แล้วกันนะคะ ช่วงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวหลายพื้นที่ก็เหลืองอุ่มหุ่มแล้วนะคะ บางพื้นที่ก็กำลังจะเกี่ยว บางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ ทุกคน ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคึกคักนะคะ คึกคักในการทำการเกษตร เก็บกู้ผลผลิตนะคะ เก็บกู้ผลผลิตออกจากนาข้าวแล้วก็ต่อด้วยหน้าอ้อยนะคะ ทุกคน ก็เป็นที่คึกคักมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ จากเกี่ยวข้าวแล้วก็ตัดอ้อยต่อนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าหน้าตัดอ้อยในแถวนี้นี่ รถจะติดยาว รถจะติดนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่ารถอ้อยเยอะนะคะ รถอ้อยเยอะ แข่งขันกันขนเอาอ้อยไปขายที่โรงงานนะคะ แล้วก็ทั้งรถอ้อยตัดอ้อยไปขายที่ลานนะคะ ขายสด โอ้ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น อู้ ท้องทุ่งนาสวยงาม วิวสุดยอดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสวนไม้ยูคานะคะ ไม้ยูคาก็งามๆนะคะ บอกได้เลยนะคะ อยู่แถวนี้นะคะ เขตอำเภอแก้งคร้อ หรือว่าช่วงระยะระหว่างชัยภูมิหาแก้งคร้อนะคะ เป็นช่วงระยะที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เต็มไปด้วยป่าไม้ภูเขาที่เขียวงาม แล้วก็วิวธรรมชาติที่สวยสดงดงาม ที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราวิ่งตามถนนนะคะ เราวิ่งตามถนนคือคู่ขนานกลับไปกับภูเขานะคะ ชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ เห็นวิวบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึก <laughs> โทษทีนะคะ รู้สึกเบิกบานใจมากๆเลยนะคะ แบบชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ ทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะ กับท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสีฟ้าสดใส แสงแดดสีเหลืองทอง ต้องกับต้นข้าวใบข้าวอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ช่วงที่ข้าวกำลังก้มนะคะ กำลังก้ม กำลังเหลืองสุกเต็มท้องทุ่งนาอย่างนี้นะคะ โอ้โห มาถึงจุดนี้นะคะ ทุกคน ถนนทำเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ตอนตรีมาเมื่อ ไม่นานนะคะ ก็ประมาณสักเดือน 2 เดือนได้นะคะ ตอนนั้นยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ โอ้โห ถนนทำได้ดี ทำได้สวย ทำได้งามมากเลยค่ะ ลาดยางก็น่าจะเป็นลาดยาง น่าจะเป็นยางมะตอยหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นลาดยางนะคะ ลาดยาง ตีมาตอนนั้นมันยังทำกันเต็มอยู่เลยนะคะ มีหลายๆคน รถยังวิ่งได้แค่เลนเดียวเลยนะคะ ตีมาตอนนั้น โอ้โห ทำได้เร็วมากๆเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ถนนทำได้ดี ทำได้สวย ทำได้งามด้วยนะคะ โอ้ ขีดเส้นขีดเลน แต้มเส้นแต้มเลนนี่ชัดเจนมากๆ สวยงามจริงๆเลยนะคะ นะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดนะคะ มาตรฐานจริงๆนะคะ ถนนเมืองไทยนะคะ ทำได้เร็วแล้วก็ไวมากๆเลยนะคะ ที่เพิ่นทำนี่ น่าจะ ที่ตีเห็นนะรถใหญ่ๆ คันใหญ่ๆนะคะทุกคน ตีก็งงอยู่นะมันเป็นรถอะไรนะคะ คันใหญ่ๆดำๆเลยอะค่ะทุกคน เพิ่นเอามาทำอะไรอะ ตอนที่เพิ่นมาทำนะ ตอนที่เพิ่นมาทำมันมีรถทั้งรถแมคโคร รถรีดหรือเปล่านะคะ รถที่มีหัวลูกกลิ้งใหญ่ๆอยู่ข้างหัวนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีรถดูด อู้ หลายคันค่ะ หลายคัน แต่ว่าไม่รู้ว่ารถไหนเป็นรถไหนนะคะ ตีก็ไม่รู้นะคะ ตอนนั้นนะคะ เห็นเพิ่นมาหลายคันอยู่ค่ะ จอดเรียงกันอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนมากตีจะมาตอนกลางคืนเนาะ ตอนนั้นเพิ่นก็วิ่งได้แค่เลนเดียวนะคะทุกคน อู้ ไม่มาประมาณสักเดือน 2 เดือนได้แล้วนะคะ ทำเสร็จสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนจากชัยภูมิสู่อำเภอแก้งคร้อนะคะทุกคน เป็นถนนที่ทำเสร็จใหม่ๆ สวยๆ งามๆ เอี่ยมๆ เลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ทำได้เร็ว ทำได้ไวมากๆเลยนะคะ โอ้โห ก็เป็นระยะทางที่ไกลมากๆอยู่นะคะเนี่ย ประมาณสักหลายกิโลอยู่นะคะ แต่ว่าก็สุดยอดเรื่องฝีมือนะคะ ฝีมือนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ถนนสวยงามมากๆ สุดแสนจะสะดวกสบายเลยนะคะ ใครจะมาที่อำเภอแก้งคร้อช่วงนี้นะคะ ทุกคนอย่าหลงทางนะคะ นี่ค่ะ ดูทางนะคะ ทางทำใหม่นะคะ ทางทำเสร็จใหม่ๆ เอี่ยมๆ สีดำเงาเลยนะคะทุกคน เงามากๆเลยค่ะ แล้วก็เส้นก็ โอ้โห ชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะคะ แถมฝังมุกด้วยนะคะทุกคน ฝังมุก <laughs> มุก เพิ่นเรียกว่าตากบตาเขียดหรือเปล่านะคะ มีสะท้อนแสงด้วยนะคะ มีสะท้อนแสงด้วยนะคะทุกคน โอ้โห ดี สุดยอดมาตรฐานจริงๆเลยนะคะ ถนนที่เมืองไทยนะคะ นี่เป็นถนนเขตบ้านนอกหรือว่าชนบทก็ว่าได้นะคะ เขตนี้นะคะ ก็มีแต่ไม่ค่อยเห็นบ้านคนหรอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นถนนที่ว่าเชื่อมต่อระหว่างทางเข้าเมืองนะคะ ทางเข้าเมืองกับสู่อำเภอนะคะ อันเนี้ย ทางต่อไปข้างหน้านี่ก็จะเป็น ตำบลนะคะตำบลช่องสามหมอนะคะตำบลช่องสามหมอมีชื่อเสียงทางด้านอุ้ยเรื่องหม่ำนะคะหม่ำนี้บอกได้เลยว่าแซ่บสุดๆนะคะแซ่บแบบ แซ่บจริงๆนะคะทุกคนหม่ำที่ตำบลช่องสามหมอนะคะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะถนนก็ดีธรรมชาติก็สวย สุดยอดจริงๆ ขับรถนี่เพลินเลยนะคะชมเพลินเลยนะคะ โค้งไหนก็สวยโค้งนี้ก็สวยโค้งนั้นก็สวยนะคะเส้นนั้นก็ทำเสร็จเหมือนกันนะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็ไล่เลี่ยกันนะคะเส้นอีกฟากหนึ่งนะคะ ก็ขับรถช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าสุดยอดแห่งความสะดวกสบายนะคะทุกคน นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องถนนหนทางแล้วนะคะ เนี่ยโค้งนี้โอ้โหสุดยอดค่ะโค้งสวยมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะถนนเมืองไทยนะคะ เจริญไปทั่วทุกพื้นที่นะคะเจริญไปทั่วทุก จังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ธรรมชาติก็ดีนะคะ อากาศนี่สุดยอดนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ เราก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนก็ ชมถนนสวยๆงามๆนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะอันนี้ก็มีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆเลยนะคะมีทางแยกนะคะมันเขียนว่าอะไรเนี่ยข้างบนนะคะ ตรงไปขอนแก่นตรงไปชุมแพนะคะเลี้ยวขวาอำเภอ คอนสวรรค์นะคะ อำเภอคอนสวรรค์นี่ตีก็ยังไม่เคยไปหรอกนะคะอำเภอคอนสวรรค์นะคะ ว่าไม่เคยไปก็เคยไปผ่านไปครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ตีไปบุรีรัมย์นะคะทุกคน ก็ผ่านไปที่นั่นก็มีไปทางอำเภอบัวใหญ่นะคะของจังหวัดนครราชสีมานะคะ นครราชสีมานี่กว้างมากๆเลยนะคะตอนที่ตีไปตีไม่รู้เลยมันทางไปบุรีรัมย์ต้องผ่าน นครราชสีมาด้วยนะคะอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ โอ้ อำเภอนครสวรรค์นี่ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญอยู่นะคะทุกคนเจริญระดับหนึ่งเลยนะคะก็ที่นั่นก็มีทั้ง โรงงานเพิ่นเรียกว่าโรงงานอะไรโรงงาน อะไรนะ โรงงานน้ำตาลหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นโรงงานน้ำตาลนะคะตรงนั้นนะคะถ้าตีพูดผิดหรือข้อมูลอะไรผิดเพี้ยนไปตีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ว่าอยู่ที่นั่นเป็นไส้โรงงานน้ำตาลหรือเปล่านะคะถ้าตีเข้าใจผิดก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ บรรยากาศตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตำบลช่องสามหมอแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เจอนะคะ ฟากทางเบื้องนั้นก็จะเป็นด่านนะคะด่านประจำอยู่ที่ตำบลช่องสามหมอนะคะทุกคน มันก็ตรวจทุกวันนะคะ ตรวจทุกวันนะคะ ที่ด่านนะคะ อันนี้จะเขียนว่าอำเภอบ้านแท่นนะคะ ข้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีป้ายบอกทางใหญ่มากเลยนะคะ เขียนว่าขอนแก่นเลี้ยวขวานะคะ หนองบัวลำภูตรงไปนะคะ ตรงหน้าเรานี่ก็จะเป็นสามแยกนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดขายหม่ำนะคะ ฟากขวามือนะคะ ขวามือซ้ายมือนะคะ ขวามือก็มีซ้ายมือก็มีนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เป็นตลาดขายหม่ำ เป็นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ ของตำบลซองตาหมอของอำเภอแก้งคร้อเรานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยก สามแยกนี้เราก็แยกไปแยกหนึ่งก็ไปที่อำเภอบ้านแท่น อำเภอ จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ถ้าแยกขวามือซ้ายมือเราไปก็ตรงไปนะคะ ตรงไปก็จะเข้าอำเภอแก้งคร้อ อุ๊ย บรรยากาศแถวนี้มีแต่ภูเขานะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีๆ สวยงามๆนะคะ ทุกคนนะคะ อันนั้นจะเป็น ถ้าตรีเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นภูผาแดงนะคะ ทุกคนนะคะ ข้างหน้าเรานู้นนะคะ ถ้าตรีเดาไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นภูผาแดงนะคะ มาถึงจุดนี้ตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมตรีมาโดยตลอดนะคะ